ครับวันนี้เราจะมานำเสนอ ผลิตภัณฑ์เจลแอลกอฮอล์ล้างมือกันนะครับ ความสำคัญนะครับเจลแอลกอฮอล์ล้างมือเนี่ยเป็นสิ่งที่สะดวกรวดเร็วและมีประสิทธิภาพนะครับ เราจะพบเห็นได้ตามสถาน พยาบาลหรือโรงพยาบาลต่างๆนะครับ เราจะพบเจลแอลกอฮอล์ตามสถานพยาบาลหรือโรงพยาบาลต่างๆนะครับ เนื่องจากมีผู้คนหนาแน่นเป็นแหล่งบ่อเกิดเชื้อโรคนะครับ เราพบว่าเจลแอลกอฮอล์ล้างมือเนี่ยนะครับ เปอร์เซ็นต์ที่มีความเข้มข้นระหว่าง 70-90% เนี่ยจะมีความเข้มข้นมาก และถ้าต่ำไปกว่านั้นหรือไม่ผสมแอลกอฮอล์เลยเนี่ยจะมีประสิทธิภาพในการกำจัดเชื้อโรคได้น้อยครับ เนื่องจากเจลแอลกอฮอล์ที่ไม่ผสมแอลกอฮอล์เนื่องจากจะไม่สามารถยับยั้งเชื้อโรคได้แล้ว อาจทำให้เชื้อโรคดื้อ อาจเกิดการระคายเคืองผ่านผิวหนังมือทางเจลแอลกอฮอล์ที่ใช้ได้ครับ ทฤษฎีและความเกี่ยวข้อง เอทิลแอลกอฮอล์นะครับ เป็นของเหลวใสไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะครับ ระเหยได้มีความบริสุทธิ์สูง เอทิลแอลกอฮอล์นะครับ มีคุณสมบัติละลายน้ำได้ดี สามารถสกัดหรือดึงสารสำคัญ ออกมาเป็นสารที่ออกฤทธิ์ เป็นยาได้ในบางชนิดนะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับ เป็นผลิตภัณฑ์ในการกำจัดเชื้อโรคนะครับ เช่นเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ แอลกอฮอล์สามารถ ทำลายเชื้อแบคทีเรียบางชนิดได้ ยกตัวอย่างเช่น เชื้อแบคทีเรียแกรมบวก แกรมลบ เชื้อรา ไวรัส ซึ่งแอลกอฮอล์เนี่ยจะออกฤทธิ์ ทำให้แปรสภาพของเยื่อหุ้มเซลล์นะครับ นี่เป็น cell membrane ของ เชื้อไวรัสต่างๆ ที่แอลกอฮอล์ไปเปลี่ยนสภาพเยื่อหุ้มเซลล์นะครับ
ครับ โดยรูปนี้นะครับจะเป็นรูปของเยื่อหุ้มเซลล์ของแบคทีเรียนะครับ โดยส่วนที่เป็น polar head นะครับจะไปจับกับหมู่ไฮดรอกซิลของแอลกอฮอล์นะครับ ส่วนที่เป็น non polar tail นะครับจะไปจับกับหมู่ alkyl ครับผม การออกฤทธิ์ของแอลกอฮอล์นะครับจะเป็นในลักษณะของ non oxidant โดยทำให้เกิดการตกตะกอนหรือแข็งตัวของผนังเซลล์ของแบคทีเรียครับ ซึ่งจะต้องใช้แอลกอฮอล์ ในปริมาณที่พอเหมาะนะครับ ตามมาด้วยการเสียสภาพขององค์ประกอบเชื้อจุลชีพ โดยหมู่ไฮดรอกซิลนะครับของแอลกอฮอล์จะจับกับโปรตีนของเชื้อจุลชีพ ผ่านพันธะไฮโดรเจนนะครับทำให้เกิดการเสียโครงสร้างและหน้าที่ของโปรตีน ไกลเดนนะครับจะมีชื่อทางเคมีคือ DMDM Hydantoin ลักษณะจะเป็นของใสเป็นสารกันบูดกันเสียประเภท Antimicrobial Formaldehyde นะครับ สามารถใช้ในช่วงค่า pH กว้าง มักใช้กับผลิตภัณฑ์บำรุงสุขภาพ เครื่องสำอาง สบู่ แชมพู ครีมทาผิว ถ้าหากใช้ในปริมาณมากนะครับ อาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองต่อผิวหนังได้ครับ สูตรโครงสร้างของกลีเซอรีนนะครับจะเป็น C3H8O3 นะครับ ชื่อ IUPAC โพรแพน 123 ไตรออล ลักษณะนะครับจะเป็นของเหลวหนืดไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะครับ มีรสหวาน น้ำหนักโมเลกุล 92.1 กรัม per โมล มีคุณสมบัติในการดูดความชื้นนะครับ หรือสามารถกักเก็บความชื้นที่อยู่รอบๆตัวลงสู่ผิวหนังของเราได้ครับ
ต่อมานะครับเป็นประโยชน์ของกลีเซอรีนนะครับผม เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างประโยชน์ของกลีเซอรีนจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะครับผม จากสถานการณ์โควิด-19 ที่ผ่านมานะครับผม การใช้เจลแอลกอฮอล์เนี่ยสามารถกำจัดเชื้อไวรัสได้ลดการ ติดต่อของโรคได้จริงนะครับ แต่ก็อาจส่งผลกระทบต่อผิวหนังของเราได้นะครับ โดยเฉพาะชั้นหนังกำพร้าชั้นนอกสุดนะครับผม โดยโครงสร้างของโปรตีนไขมันและน้ำในชั้นหนังกำพร้านะครับ จะเสียไปครับผมทำให้เราสูญเสียเกราะป้องกันสำคัญของผิวหนังนะครับ จึงเกิดการสูญเสียน้ำผ่านทางผิวหนังครับผม จึงทำให้มือของเรานะครับ มีอาการแห้งกร้านครับผม ประโยชน์ของกลีเซอรีนที่มาช่วยนะครับผม 1ครับ เปรียบเสมือนเป็นเกราะป้องกันช่วยในการให้ผิวไม่เกิดการระคายเคืองจากมลภาวะสิ่งแวดล้อมต่างๆครับ 2ครับทำงานร่วมกับสารที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นหรือน้ำมันทำให้ผิวรู้สึกนุ่มขึ้นครับ 3ครับ เพิ่มความแข็งแรงให้กับเกราะของผิวหนังในการกักเก็บความชื้นครับ 4ครับ ช่วยให้ส่วนผสมหลายๆตัวนะครับ ซึมลงสู่ผิวได้ดีขึ้นครับ 5ครับ ช่วยทำให้ผิวนะครับ มีความยืดหยุ่นและดูอ่อนเยาว์อยู่เสมอครับ กลีเซอรีนนะครับผมยังเป็นตัวกระตุ้นการทำงานของอะควาโพลินนะครับผม ซึ่งตัวอะควาโพลินนะครับเป็นหนึ่งในโมเลกุลใน channel โปรตีนนะครับ ที่ทำให้ช่องทางลำเลียงน้ำของเซลล์นะครับผมสามารถทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับผม และประโยชน์ของอะควาโพลินนะครับยังช่วยในการรักษาระดับความชุ่มชื้นในผิวหนังได้ดียิ่งขึ้นนะครับผม ทั้งนั้นนะครับอะควาโพลินนะครับจึงเป็นตัวที่มีบทบาทสำคัญเกี่ยวกับผิวหลักๆมากมายนะครับ เช่นการแบ่งเซลล์ผิวครับ การควบคุมสมดุลน้ำและความชุ่มชื้นของผิวนะครับ การซ่อมแซมกำแพงผิวครับผมที่เกิดจากความเสียหายต่างๆนะครับผม และเป็น immune system ของผิวครับ ต่อมาครับเจลครับ เจลเป็นหนึ่งในรูปแบบเวชสำอางที่มีการใช้โดยทั่วไปนะครับ เช่น ผลิตภัณฑ์ทาผิว ผลิตภัณฑ์แต่งผม รวมไปถึงเจลล้างมือแอลกอฮอล์ครับผม ซึ่งลักษณะของเจลนะครับ จะเป็นสารกึ่งแข็งกึ่งเหลวนะครับผม ที่มีความหนืดแต่ก็สามารถไหลได้ มีลักษณะโปร่งใส เมื่อใช้แล้วจะรู้สึกสัมผัสที่เย็นสบายไม่เหนียวเหนอะหนะ อีกทั้งนะครับยังช่วยในการ ซึมเข้าสู่ผิวได้ง่ายกว่าสารที่อยู่ในรูปแบบครีมครับ
เจลนั้นจะมีส่วนประกอบหลักเป็นน้ำรวมอยู่ด้วย แต่การที่น้ำจะเปลี่ยนเป็นเจลได้นั้นต้องอาศัยสารก่อเจลในการเปลี่ยนน้ำที่มีลักษณะเป็นของเหลวใสให้กลายเป็นของเหลวที่มีความหนืดเพิ่มมากขึ้น สารก่อเจลที่มีใช้กันในปัจจุบันมีอยู่มากมาย แต่ที่นิยมใช้กันมากที่สุดก็คือคาร์โบพอล คาร์โบพอล 940 ลักษณะเป็นผงละเอียดสีขาวเหมือนกับผงแป้ง คาร์โบพอลเป็นพอลิเมอร์ที่ถูกสังเคราะห์ขึ้นจากสารเคมีคือโพลีอะไลลิกแอซิดและโพลีแอลคิลซูโครส ซึ่งภายในโครงสร้างจะมีหมู่ที่เป็นกรดคาร์บอกซิลิกแอซิดอยู่ จึงทำให้มันมีความชอบที่จะจับกับน้ำมากๆ ทำให้เมื่อเราเติมน้ำเข้าไป ตัวโครงสร้างของคาร์โบพอลจึงสามารถจับกับโมเลกุลของน้ำได้ ดังโครงสร้างด้านบน โครงสร้างของคาร์โบพอล H ประจุบวกของน้ำจะไปจับกับ O ที่เป็นประจุลบของคาร์บอกซิลิก ส่วน H ที่เป็นประจุบวกของคาร์บอกซิลิกจะไปจับกับ O ที่เป็นประจุลบของน้ำ นอกจากนี้คาร์โบพอลมีความเป็นกรดและมี pH ประมาณ 3 ซึ่งในสภาวะที่เป็นกรดนี้จะทำให้โครงสร้างเส้นใยของคาร์โบพอลยังไม่มีการเรียงตัวในรูปแบบที่เป็นโครงสร้างของเจล ดังนั้นเราจึงต้องใส่สารเพื่อช่วยเพิ่มความเป็นด่างในกลุ่มเอมีนลงไปด้วย หลังจากที่เราเติมด่างลงไปแล้ว จะเกิดกลไกในการผลักประจุกันในโครงสร้างของคาร์โบพอลทำให้เราได้เจลใสออกมา ซึ่ง pH ที่เหมาะสมที่สุดในการเกิดเจลก็คือ pH เท่ากับ 7 เพราะจะทำให้เจลที่ได้มีความคงตัวมากที่สุดเมื่อเทียบกับ pH อื่นๆ โครงสร้างทางด้านซ้ายคือโครงสร้างของคาร์โบพอล 940 ส่วนทางด้านขวาคือโครงสร้างของไตรเอทานอลามีน โดยไตรเอทานอลามีนจะมีไนโตรเจนที่มีโลนแพร์เหลืออยู่ 1 คู่ จะไปรับโปรตอนจากคาร์บอกซิลิกที่เป็นส่วนหนึ่งของคาร์โบพอล 940 มา ทำให้ไนโตรเจนติดประจุบวก และทำให้ส่วนที่เป็นคาร์บอกซิลิกของคาร์โบพอล 940 ติดประจุลบ
ต่อมานะครับเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำครับผม 1 ครับคาร์โบพอล940 ครับ 2 ครับ ไตรเอทานอลาไมด์ครับ 3 ครับไกรเดนครับ 4 หัวน้ำหอมครับ 5 เอทิลแอลกอฮอล์ 70% ครับ 6 ครับกลีเซอรีน 7 โถผสมครับ 8 พายกวน 9 น้ำกลั่นครับ 10 ครับผมหลอดบีบบรรจุภัณฑ์ 50 มิลลิลิตรครับผม 11 ครับคือ syringe ที่เรานำมาใช้ในการบรรจุเข้าในส่วนของบรรจุภัณฑ์ครับ
สำหรับวิธีทำนะครับ ขั้นแรกผสมน้ำกลั่น 312 มิลลิลิตร กับคาร์โบพอล 940 5 กรัมเข้าด้วยกัน และคนให้คาร์โบพอล 940 ละลายจนหมดครับ หลังจากนั้นผสมน้ำกลั่น 20 มิลลิลิตร กับไตรเอทานอลามีน 5 กรัมเข้าด้วยกัน หลังจากนั้นนำน้ำกลั่น 20 มิลลิลิตรที่ผสมกับไตรเอทานอลามีน เทลงโถผสมที่ dry water ผสมกับคาร์โบพอล 940U และนำมาคนให้เข้ากันครับ 4. เติมเอทิลแอลกอฮอล์ 70% ปริมาตร 650 มิลลิลิตร และกลีเซอรีนลงในโถผสม หลังจากนั้นเติมไกลเดน 5 มิลลิลิตร และเติมสารแต่งกลิ่น Apricot Fragrance 3 มิลลิลิตร ลงในโถผสม และคนให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันครับ 6. นำไซริงค์ดูดเพื่อแบ่งใส่บรรจุภัณฑ์
และนี่คือผลิตภัณฑ์ของเรา WAAP 2502 จากการทำผลิตภัณฑ์เจลแอลกอฮอล์สรุปผลได้ว่าเป็นการสร้างสรรค์ผลงานตามสถานการณ์ สามารถทำได้ง่าย วัสดุอุปกรณ์หาได้ง่าย วิธีทำน้อยขั้นตอน ราคาถูกกว่าซื้อแบบสำเร็จ และสามารถนำไปแจกจ่ายให้แก่ผู้อื่นได้ นอกจากนี้ยังเป็นการนำเอาความรู้วิชาเคมีอินทรีย์มาประยุกต์ใช้กับผลิตภัณฑ์ของเราอีกด้วยค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ